Bangkok Auto Salon นะครับได้รับเกียรตินะครับจากทางคุณจิรยุทธ์
ครับ ครับ
อดิเทพนรังกูลนะครับผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปนะครับบริษัทตรีเพชร ISUZU จำกัดนะฮะก็สวัสดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะของ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ
Bangkok Auto Salon
ครับ
เวอร์ชัน10 ปีนะครับ
ครับอย่างที่ตอนที่ประธานจัดงานได้กล่าวไว้นะครับว่า นี่คือในส่วนของงานกลางปีพอดีแล้วก็เป็นลักษณะของ Car Fest ที่ทำให้แบรนด์รถยนต์อุปกรณ์ตกแต่ง
อืม
และคนที่ชื่นชอบอารมณ์แบบ feel แบบมอเตอร์สปอร์ตนะครับ
ครับ
ได้มาสัมผัสบรรยากาศแล้วก็จะเห็นว่าวันนี้มีบริบทของผู้ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็มาสู่รถยนต์ ความสอดคล้องที่โตไปด้วยกันนะครับนี่คือ community ในประเทศไทยผมก็ขออนุญาตพูดในส่วนของทางบริษัทตรีเพชร ISUZU จำกัดก็คือตรงที่ว่าตลอดเวลา 10 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงตรงนี้นะครับสัมพันธภาพที่ดีระหว่างจากทางเขาเรียกว่าเป็นคู่ค้าทางธุรกิจด้วยละกันนะครับก็คือจริงๆแล้วผู้จัดงานในส่วนของ Bangkok Auto Salon แล้วก็ลึกที่สุดก็คือในส่วนของ คุณป๊อกคุณแป๊กนะครับซึ่งนั่นคือสิ่งที่ ผมเชื่อว่าโอกาสที่ดีจากทางบริษัทได้รับจากทางสื่อขนาดใหญ่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งมีความกว้างขวางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ความที่เป็นพันธมิตรทางธุรกิจนะครับทำให้เรารู้สึกว่า เป็นบ้านเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วในขณะเดียวกันครับก็อยากเรียนว่าปีนี้ก็อยากจะทำให้เต็มที่เหมือนทุกๆปีก็หมายความว่า Community ISUZU วันนี้ก็เกิดไปไกลมากเราจะเห็นว่านี่คือรถยนต์ที่เติบโตมากับวัยรุ่นแล้วนะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ชื่นชอบรถยนต์เราเองก็ส่งเสริมให้ใช้รถแต่งรถอย่างถูกวิธีนะครับในขณะเดียวกันก็อยากจะเรียนว่าครั้งนี้ทางบูธ
อืม
ISUZU ก็จัดเต็มแบบที่เรียกว่าเราเอารถแข่งที่เป็นแชมป์
อ่า
ซึ่งในคลาสนี้นะครับเป็นการแข่งขันครบ maker ทุกยี่ห้อ
อืมครับ
community เราก็สร้างทีมเอง
อืม
แข่งรถเองแม้แต่เคยเอาแต่อดีตนะครับ2013ก็เอารถไปแข่งขันไปโชว์ตัวที่อเมริกาวันนี้คือสาย circuit ต้องเจอกับเขา
โอ้โห
แล้วในขณะเดียวกันครับ community รถแต่งก็ถือว่านี่คือสิ่งที่ลูกค้ายอมรับแล้วว่า ISUZU อาจจะใช้งบประมาณที่น้อยมากกับการแต่งรถยนต์แล้วก็ออกมาสวยเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่ตลาดยอมรับแล้วก็ผู้บริโภคยอมรับครับถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับผมอยากเรียนเลยว่าตั้งแต่วันแรกคือวันที่ 26 มิถุนายนนะครับถ้าท่านที่คุ้นเคยกับอินฟลูเอนเซอร์และท่านที่ทราบดีนะครับว่าบูธรถยนต์ที่ออกงาน มีอะไรบ้างผมก็ขอพูดแล้วก็แนะนำในส่วนของ ISUZU คือว่าเราพยายามนำรถแต่งรถแข่งที่เรียกว่าอยู่ในกระแสที่แรงที่สุดณวันนี้ community ใหญ่ๆที่เห็นวันนี้นั้นก็คือมาโชว์ที่นี่แล้วก็อยากเรียนว่านี่คืองานเดียวในประเทศไทยช่วงกลางปีที่เราจะต้องไม่พลาดครับ